สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Pokemon FireRed นะครับผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้ตะลุย quest ที่เกาะ Sevii Islands นะผมก็คือล่าอัญมณีทั้งทับทิมและไพลินนะผมมาให้เซริโอนะเพื่อที่จะได้ นะอัปเกรดเครื่องมือที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรแลกเปลี่ยนโปเกมอนได้ข้ามภูมิภาคเลยฮะจากปกตินี่แลกกันได้แค่ในคันโตะนะตอนนี้ไปไกลถึงโฮเอ็นเลยฮะพูดง่าย ข้ามจาก Gen 1 ไปไกลยัน Gen 3 ได้เลยนะครับผมก็ และก็หลังไมค์นะโอ้โหทุกคนผมไปนะ ก็คือ EP ที่แล้วผมสังเกตเลยว่ามันนานมากเกือบ1ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าผมติดแบบ ยังไงเทรนเนอร์เยอะมากผมเลยไปสู้เทรนเนอร์ทุกคนเลยนะใน Sevii Islands ตั้งแต่เกาะหมายเลข1ถึงเกาะหมายเลข7เลยนะ จนกระทั่งตอนนี้ทุกคนดูฮะ เงินผม150,000แล้วครับผม เป็นไงจากไม่กี่หมื่นกลายเป็นหลายหลายแสนยังไม่ถึงหลายแสนนะประมาณ150,000นิดๆนะฮะ ก็โอ้โหตอนนี้ผมเป็นเศรษฐีแล้วอะคือพูดง่ายผมเอาชนะแบบเทรนเนอร์แทบทุกคนเลยใน Sevii Islands น่ะตั้งแต่เกาะหมายเลข1ถึง7นี่คือผมสู้หมดเลย นะแล้วก็ได้เจอ item ที่เอามาขายทำเงินอย่างเช่นเนี่ย pearl นะไข่มุกเม็ดเล็กมี big pearl เม็ดใหญ่ มี nugget ด้วยนะ แล้วก็ได้ของแปลกๆอ่ะ เยอะแยะเหมือนกันเลย อันนี้เอาไว้ให้แชนซี่อย่างเดียวซึ่ง วันนี้ผมพร้อมนะผมกับ การ ล่าโปเกมอนในตำนานตัวสุดท้ายนะเดี๋ยวผมซื้อสักกี่ลูกดีเนี่ย เอาสัก รู้เลยไหมผมกล้าลงทุนอ่ะ40ลูกสับบวก38บวก2เป็น40ลูกอ่ะแล้วก็ยา ซึ่งวันนี้นะผมเราจะทำการล่าโปเกมอนในตำนานตัวสุดท้ายของคันโตะนะผมว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วอ่ะมันคือ Mewtwo นั่นเองนะซึ่งโอ้โห หนักหน่วงแน่ฮะวันนี้เพราะว่า Mewtwo นี่ขึ้นชื่อว่ามันเป็นโปเกมอนที่โหดมากนะโหดกว่านกในตำนาน3ตัวแห่งคันโตะอีกอ่ะ นี่นะผมหลังจากแล้วก็หลังไมค์อ่ะผมไปจับโปเกมอนนะเล่นๆเลยหลังไมค์ใน Sevii Islands นะเนี่ย ดูมีตัวอะไรมั่งมีม้าไฟด้วย นะมีตัวนี้ผมตกปลาได้แม้กระทั่งเกียร์โดสเนี่ยนะคือตกปลาแล้วได้นะ แล้วก็เนี่ยพวกตัวประหลาดประหลาดทั้งหลายเนี่ยคือผมเจอในแบบเดิน Sevii Islands เล่นๆน่ะแล้วก็จับมาอย่างเกลื่อนเลยนะ อย่างไอตัวเนี้ยยันมาตัวนี้หายากนะแมลงปอตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยมันอยู่ในภูมิภาคโจโตะนะก็คือ Generation 2 ซึ่ง ตัวเนี้ยหายากมากนะในหลายๆเกมเลยในเกมนี้ก็เหมือนกัน แต่ผมก็หาเจอนะคือแบบเดินเล่นๆเลยไม่มีอะไรมากนะโอเค มาเราเกริ่นมามากพอแล้ววันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่านะ สถานที่ที่ Mewtwo อยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนเผื่อหลายๆคนสงสัย นี่ครับผมเมือง Cerulean City จะสังเกตนะผมว่ามันมี ชื่อสถานที่อันที่อยู่ข้างใต้นะชื่อว่า Cerulean Cave นะ ซึ่งถ้ำนี่แหละฮะคือถ้ำที่ Mewtwo อาศัยอยู่ และก็ ผมตัดสินใจแล้วทุกคนผมจะต้องใช้ทีม นี้นะทีมหลักผมอ่ะและผมจะต้องสอนท่า Strength ให้กับ เต่ายักษ์เรานะ Blastoise เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องดันหินในถ้ำนะ Secret Power Base Power โอ้ Base Power น้อยกว่าผมเอา Secret Power ออกเลย ไม่เป็นไรเพราะว่า Secret Power มันเป็น TM ที่ซื้อได้ในเมือง Celadon City นะเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรเราหาซื้อใหม่ได้โอเคไป เลยเดี๋ยว ผมซื้อบอลและผมซื้อ Repel ยังวะ Repel 5 อันผมว่าพอหวังว่านะ <laughs> โอเคมา ก็ที่ผมบอกฮะว่าสาเหตุที่ผมต้องไปทำ quest ที่ Sevii Island นะก็เพราะว่า เราไม่สามารถมาที่ Cerulean Cave ได้นะถ้าหากเรายังไม่ได้ทำ quest อันนั้นนะ โอเคไปพร้อมแล้วลุยเลย Surf ไป โอ้ เพลงดูแบบสบายชิลๆนะ เนี่ยนะถ้ำนี้เปิดแล้ว Cerulean Cave นะไปลุยเลย โอ้เพลงดูแบบ หนักหน่วงนะแบบจังหวะดู intense มากเลย Surf เลย เดี๋ยว ผมว่าผมมาผิดทางแบบผมไม่ได้ต้องไอเนี่ย ผมไม่ได้ต้องดันหินผมต้องทุบหินผมต้องใช้ Rock Smash ไม่ใช่ Strength โอ้โหตัวป่ามาแล้วอุ้ยตัวอะไรเนี่ย Parasect อ๋อ Rock Slide เลยโอ้เลเวล52โอ้โปเกมอนป่าในนี้เลเวลเยอะนะเนี่ย และตัวไหนเรียนท่า Rock Smash ได้ผมอาจต้องไปเอาไอเนี่ย ผมว่าผมต้องกลับไปเอาหนูอ่ะกลับไปเอา Raticate อ่ะ ผมไม่อยากสอนท่า Rock Smash ให้ใครเลยเพราะว่าท่ามัน base power แค่20อ่ะ เดี๋ยวก่อนถอยทับก่อนนะทุกคน กลับมาที่เดิมก่อน โอเค ที่ไหนได้ผมไม่ต้องดันหินนะผมต้องทุบหิน โอเค นะขอโทษนะทุกคนมีเฟลเล็กน้อยนะ หนูอยู่ไหน Raticate เอาตัวธาตุพลังจิตออกไปเลย เอ้ยเนี่ย ล่ะเอางี้เราเอาที่นี่ออกเอามาน้ำตัวนี้ออกเพราะว่าเราจะเอา Mewtwo มาวางไว้ข้างๆนี้เลย นะโอเค ไปกลับไปที่ถ้ำ โอเคมา ฉีด Repel ก่อนอย่าลืม โอเค ผมขอขึ้นทางนี้ใหม่นะ ไปเร็ว โอ้ มี item ดูเหมือนว่าจะเป็นทางตันนะ แต่อย่างน้อยมี item ผมเองก็ต้องดูอะว่ามันคืออะไร Full Restore เยี่ยมเลย เอาไว้ heal ตอนเราสู้กับ Mewtwo เพราะว่า ผมพูดเลยว่า Mewtwo นี่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ ผมบอกเลย เหตุผลง่ายๆเลยก็คือนกในตำนานทุกตัวเลเวล 50 Mewtwo มันเลเวล 70 นะ ใช่ฮะ ผมไปดูมาแล้ว ได้ Full Restore อีกแล้ว โอเค ได้ยา heal เพิ่มอีกหน่อย เอา Repel มา ฉีดอีกที ไป ลุย มีทางขึ้นอื่นอีกไหม โอ้ มี2ทางให้เราขึ้นได้ Nugget ไว้ขายทำเงิน เยี่ยม ไอ้ที่ตรงนี้Rock Smash ไป เอาหัวโขก ทางตัน โอเค <laughs> เราต้องพังเห็นตรงนี้อีก มี item PP up ไว้ใช้เพิ่มจำนวนการใช้ธาตุ โอ้โห มันเร็วเหลือเกินนะเนี่ย อะไร Parasect อีกแล้ว โอ้ ไม่เอา Repel มาอีก โอ้ ผมใช้เยอะนะเนี่ย ดูเหมือนว่า Repel ผมจะไม่พอ แต่ช่างมันเถอะ ผมต้องไปทางไหนอะ ทางนี้ไหม โอ้ เดี๋ยวมี item ผมเพิ่งสังเกต Max Elixir โอ้ ของดีๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ตันเปล่า ผมไม่รู้นะ ผมจะค่อยๆดู ค่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆ มี item อีกแล้ว แต่มันตัน ได้ Ultra Ball ฟรีอีกลูกหนึ่งโอเค โอ้ Repel หมดฤทธิ์เร็วมากเลย อู้ มาโชก เลเวล 49 โอ้ ทุกตัวเลเวลเยอะมากเลยนะเนี่ยRepel อันอื่นผมเหลือไหมเนี่ย มี Max Repel อีก 8 อัน โอเค ผมว่าน่าจะพอ ทางนี้มีทางขึ้น โอ้โห มันซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ดูเหมือนจะตัน Repel หมดฤทธิ์เร็วมากเลย เดี๋ยว ฉีด Max Repel หน่อย ข้างใต้นี่มีอะไรดูดิ โอ้ item Max Revive โอ้โห นี่คือของระดับ Max ตัวอะไรวะ เลเวล 64 ถึงว่าทำไม Repel มันกันไม่ได้ เพราะไอ้นี่เลเวลเยอะกว่า โอ้โห จอดไหม ไม่จอดด้วยว่ะ Slash โอ้โห มันเชือดเลย ใช้อีกที หินถล่มใส่ นั่นแหละ ตอนแรกผมเองก็ตกใจ เฮ้ย เดี๋ยวโปเกมอนป่ามันขึ้นมาได้ไงวะ ถ้าเราใช้ Repel อยู่ เลเวล 64 เลยเหรอ เจออีกอันหนึ่ง Ultra Ball โอเค ได้ของดีๆทั้งนั้นเลย โอเค Surf ไป ไอ้ด้วยโอ้โห นี่ไงทุกคน Mewtwo นะโปเกมอนในตำนานจริงๆนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Mewtwo ฮะ ใครที่รู้จักโปเกมอนเนี่ยนะ โอเค ผม save ก่อนนะ ก่อนที่เราจะมาบุกกับโปเกมอนในตำนานที่เลเวลเยอะมากนะเลเวล 70 พูดง่ายเลเวลสูงกว่าทุกตัวในทีมผม ถามว่ามีวิธีไหนที่จะเอาชนะมันได้จะช็อตให้มันเป็นอัมพฤกษ์ผมว่าไม่น่าจะได้ แช่แข็งด้วย Ice Beam อาจจะ โอเคทุกคนพร้อมนะ พร้อมแล้วลุยเลย มาเลยโปเกมอนในตำนานตัวสุดท้ายของคันโตะนะ Mewtwo เลเวล 70 เลย มาหินแน่ๆ Ice Beam ก่อน มันเร็วกว่าผมด้วยว่ะ โอ้ Ice Beam ใช้ Bite Safeguard อีกแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ เรามีธาตุมืดนี่ damage เยอะไหม เลือดเหลืองแล้ว Swift โอ้โห มันขว้างดาวใส่เรา Critical Hit เลย โอ้โห ตั้งแต่เริ่มเลยนะเนี่ย แดงไหม โอเค เลือดแดง เจ้าแดงกว่านี้ไหม ไม่เอาอ่ะ ผมกลัวมันตายอ่ะ โอเค ผมจะไม่ใช่ Master Ball นะ ผมจะใช้ Ultra Ball เนี่ย 42 ลูก พร้อมแล้ว go 1 2โอ๊ย อู้หู เห็นขยับ2ทีนี่แบบ วู้ ตื่นเต้นเลย โอ้โห อะดรีนาลีนเริ่มเร่งเลย เริ่มหลั่งออกมาแล้ว 1 2 โอเค 2 ครั้งอย่างเดียว โอ้ มันมี recover โอ้ มันสามารถ heal ตัวเองได้ด้วย โอ้โห อย่าว่าแต่โยนโปเกบอลเลย ผมว่าผมต้องแบบตีมันเรื่อยๆเลย โอเค เร่งคลิปเลยฮะ โอ้โห critical hit ตาย ยกที่สองมา ไลจู Thunder เลย โอ้โห Psychic โอ้เบรกไว้ เบรกไว้ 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 โอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง เราตีผ้าเด็ก What the อ่ะ ตีมันเบาๆ เออ โอ้ มันใช้ Safeguard ว่ะ ยกที่สาม โอเค เลือดแดงพอแล้ว อ่ะ สาธุขอให้ได้เว้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห Ultra Ball แค่2ลูกนะทุกคน yes สำเร็จฮะทุกคน โอ้โห รอบนี้เร็วมาก เร็วกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห Mewtwo เป็นของข้า <laughs> โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ะ แบบ โอ้โห แล้วเราแบบไปถล่มไอ้พวกเทรนเนอร์ใน Sevii Islands ทำไมตั้งเยอะวะเนี่ยแม่ง สุดท้ายใช้ Ultra Ball แค่2ลูก จับได้นะ ถือว่าโชคดีเหมือนจับกราวดอนไคโอเกอร์และเดคอซ่าไหม ผมว่าโชคดีประมาณนั้นแหละ ถึงแม้ว่าผมจะฆ่า Mewtwo ไป2รอบนะ แต่รอบ3แจ่มว้าวฮะทุกคน โอเค ไปพาผมออกจากถ้ำนี้โดยด่วนที่สุด เอางี้นะทุกคนผมไม่อยากใช้ Escape แล้วอ่ะ ผมจะตัดคลิปนะ ไปอยู่นอกถ้ำเลยนะ โอเค ตัดคลิปเลยครับ
12 seconds later.
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> โปเกมอนประหลาด เมตามอนนั่นแหละ กัดมัน เสร็จปุ๊บ มันกลายเป็นเราทันที เดี๋ยวก่อนนะ อะไรคือตรรกะที่ผมใช้ที่ผมเสีย Ultra Ball จับเมตามอนมากกว่าจับ Mewtwo วะเนี่ย <laughs> โอเคช่างมันไปออกจากถ้ำกัน เอาละฮะ ได้เมตามอนแล้วฮะ เผื่อมาด้วยตัวหนึ่ง ไอตัวตะกี้ไม่รู้เป็นอะไรทำไมมันดื้อเหลือเกิน แต่เนี่ยผมโยนลูกเดียวจับได้เลย โอเคกลับ <laughs> ออกจากถ้ำเหอะ เราโดนขัดจังหวะมาเยอะแล้ว ไปเลย นั่นแหละ แค่นั้นเลย <laughs> โกแบทผมเองก็เพิ่งรู้ว่าผมไม่ได้จับโกแบทเลยนะ ผมจับแต่ซูแบทเนี่ย โอ้ยออกมาจากถ้ำได้สำเร็จนะ โอ้โห ผมโดนขัดจังหวะหลายอย่างนะ โปเกมอนตายไปเยอะแล้ว คือตายนี่ไม่ได้ตายเพราะอะไรนะ แม่งโดนไออิเล็กโทรดอะระเบิดใส่ ไปเหินฟ้ากลับ มาเลยนะ ไหนเรามาดูกันดีกว่ากับ Mewtwo ผมโชคดีมากอะผมใช้ Ultra Ball แค่2ลูกจับ Mewtwo นี่นะฮะ Mewtwo โปเกมอนในตำนาน ดีมีท่าอะไรมั่ง Swift Recover เนี่ยมันฮิลได้ตลอดเวลาเลย มี Safeguard แล้วก็ Psychic นะฮะ โอ้โห แล้วดู base stat ดิทุกคน Base Special Attack คือ 226 Base Speed 206 คือพูดง่ายเร็วแบบ โอ้โห The Flash เรียกพี่ นะอ่ะ เอาหนูกลับมาได้แล้วนะ โอเคก็สำเร็จแล้วนะผมกับภารกิจการจับโปเกมอนในตำนานนะแห่งภูมิภาคคันโตะนะ ครบทั้ง 4 ตัวแล้วนะผมนั่นก็คืออาร์ติคูโนแซปโดสโมเทรสนกในตำนาน 3 ตัว แล้วก็ Mewtwo นะครับผมก็ยังมีโปเกมอนอีกเยอะแล้วก็ไอเมตามอนตัวแสบนะ ซึ่งผมไม่น่าเชื่อว่าไอตัวเนี้ยใช้ Ultra Ball ในการจับมากกว่าจับ Mewtwo ซะอีกโหโอเค ผมเช็คอินแล้วผมจะจบคลิปเลยนะ ก็วันนี้ถือว่าเร็วกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะ คือใช้แค่ 3 รอบนะ ใช้แค่ 3 attempt เท่านั้นนะครับผม โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกม Pokemon FireRed ใน EP นี้นะผมเราได้จับโปเกมอนในตำนาน Mewtwo นะครับผม ก็เราถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละนะฮะ แต่บอกเลยว่าเกมนี้ยังไม่จบแค่นี้ผมอาจจะไปล่าโปเกมอนหายากตัวอื่น หรือแม้กระทั่งไปยังอ่ะไปลุยแมตช์ล้างตากับโปเกมอนลีกอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คอยติดตามด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ กดเลยกิ้งๆนะตรงนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย